ปิดร้านแล้วบ่
ปิดแล้วค่ะ
เนี่ยสิพาไปเปิดพูลวิลล่า เตรียมตัวแล้วแม่นบ่เข้าไป
เตรียมตัว
เข้าไป เข้าไป
เข้าไปเลยเด้อ
เออ
เจ้าที่คือแรงแท้
โล่ง ทางโล่ง มื้อนี้มาฮับเมียน้อยกันดอกเว้ย <laughs> รับเมียน้อยต้องแต่งชุดดีๆ หน่อย ชุดแดง อ้าย บ่มีไผเว้ย มันคือสิบ่นำมาดอกเว้ย เอ้ย บ่มีไผดอก อ้าย รอไปปะ รอแล้วเหรอวะ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อย โอ้ย เออ อีหล่าอยู่บ่เนาะ อยู่บ่วะ น้องอุ้ย น้องพ่อ น้องอุ้ยอยู่บ่ ฮะ อยู่บ่ เอา ปิดร้านแล้วบ่
ปิดแล้วค่ะ
เนี่ยสิพาไปเปิดพูลวิลล่า เตรียมตัวแล้วแม่นบ่
เตรียมตัวแล้ว กระเป๋าพร้อมแล้ว
ไป ไป เตรียมกระเป๋ามา มา มา เฮียถือให้ โอ้ย ตาย ตาย อยู่จัก 10 คืนเลยเนาะเฮาเนาะ ไป เดี๋ยวเฮียถือให้ไป
ทางสะดวก
ไป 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 ไปเฮา เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี่เด้อ ขึ้นฝั่งนี่ เดี๋ยวเฮียเปิดประตูให้ เดี๋ยวเฮียเปิดประตูให้ เดี๋ยวเฮียเช็คเบิ่งก่อนว่า หาอีเฒ่ามันนำมา เดี๋ยวเฮียเช็คเบิ่งก่อนว่ามีอีเฒ่าอยู่บ่ บ่มีเว้ย บ่มี ไปไป เดี๋ยว ไป ขึ้นรถ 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 เฮียเช็คให้แล้ว เฮียเช็คแล้ว เฮียว่าบ่คือดอก เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังดีกว่าเนาะ เดี๋ยว ข้างหลังดีกว่า เอานี่เนาะ ประตูหลังคือสิบ่มีไผ เดี๋ยวเฮียเช็คเบิ่งก่อน
เช็คก่อน เช็ค
เช็คก่อน บ่มีไผนะ บ่มี บ่มี ไป น้อง น้อง เข้าไปเลย
เอา เดี๋ยวหนูขึ้นไปเลยเด้
เออ เข้ามา เข้ามา เจ้าที่แฮง นี่หม่องนั่งท้ายรถ นั่งท้ายรถเฮา
นั่งท้ายรถ
เดี๋ยว เช็คเบิ่งก่อน เช็คเบิ่งก่อนเนาะ บ่มีไผอะ บ่มีไผ บ่มีไผ นั่งท้ายรถนี่ล่ะเฮา เข้าไป เข้าไป เข้าไป
เข้าไปเลยเด้อ
เออ
เจ้าที่คือแรงแท้
เมียว่าบ่ต้องไปดอก ไป เดี๋ยวไปส่ง ไป เจ้าที่แฮงโพด โอ้ย